สบายดี LT Vision เสฉวนเดินรถไฟสินค้า สี่ ขบวนใน สี่ เมือง มุ่งสู่เอเชียอาคเนย์ ช่วงต้นเดือนเมษาที่ผ่านมาครับ รถไฟสินค้า สี่ ขบวนใน สี่ เมือง ได้ออกเดินทางพร้อมกันจากนครเฉิงตู เมืองจื้อกง เมืองกวางหยวน และเมืองซุยหนิง ซึ่งล้วนอยู่ในมณฑลเสฉวน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน มุ่งหน้าสู่ท่าเรือชินโจวในเขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงทางตอนใต้ ภายใต้ระเบียงการค้าทางบกทางทะเลใหม่ เส้นทางตะวันตกของซื่อฉวน เครื่องจักรและอุปกรณ์การเกษตรจากเฉิงตู ลวดเชื่อม และผงเชื่อมจากจื้อกง ยางล้อรถยนต์อาหารเครื่องดื่มจากกวางหยวน และปุ๋ยจากซุยหนิง ถูกขนส่งทางรถไฟไปยังท่าเรือชินโจว ก่อนขนย้ายขึ้นเรือสินค้าที่มุ่งหน้าสู่นครหลวงเวียงจันทร์ของลาว ท่าเรือแหลมฉบังของกรุงเทพมหานคร เมืองไฮฟองของเวียดนาม กรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซีย และอีกหลายเที่ยว รถไฟขนส่งสินค้าทางเฉิงตูเวียงจันทร์ได้ขนส่งสินค้าเครื่องจักรและอุปกรณ์การเกษตร รวมถึงสินค้าทางการเกษตรท้องถิ่นอื่นๆ คิดเป็นมูลค่ารวมเกือบ หก ล้านหยวน หรือประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านบาท โดยปัจจุบันรถไฟสินค้าเส้นทางนี้ ซึ่งวิ่งบนทางรถไฟจีนลาวได้กลับมาให้บริการขาไปและขากลับตามปกติจำนวน สามถึงสี่ เที่ยวต่อสัปดาห์แล้วครับ รายงานยังได้ระบุต่อครับว่าการขนส่งระหว่างประเทศทางอากาศทางรางเฉิงตู ซวงหลิว ซึ่งเป็นต้นทางของรถไฟสินค้าเส้นทางเฉิงตูเวียงจันทร์ให้บริการรถไฟสินค้าหลายเส้นทางที่มีปลายทางอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น กรุงเทพ ย่างกุ้ง พนมเปญ รวมถึงภูมิภาคอื่นๆของเอเชียและยุโรป สำหรับรถไฟสินค้าเส้นทางจื้อกงกรุงเทพ จาการ์ตาขนส่งลวดเชื่อม ผงเชื่อม และสินค้าอื่นๆ น้ำหนักรวม หนึ่งร้อยห้า ตัน มูลค่าเกือบ หนึ่ง ล้านหยวน หรือประมาณ ห้า ล้านบาทส่วนรถไฟสินค้าเส้นทางกว่างหยวน ชินโจว ขนส่งยางล้อรถยนต์ อาหารเครื่องดื่ม และสินค้าท้องถิ่นอื่นๆ ขณะรถไฟสินค้าเส้นทางซุยหนิง ชินโจว ขนส่งปุ๋ยเกือบ หนึ่งพัน ตัน มูลค่าเกือบ สาม ล้านหยวน หรือประมาณ สิบห้า ล้านบาท ทั้งนี้ครับ การเดินรถไฟสินค้าหลายเส้นทางพร้อมกันครั้งนี้ เกิดจากความพยายามของรัฐบาลกลาง รัฐบาลท้องถิ่น ซึ่งมุ่งส่งเสริมระเบียงการค้าทางบกทางทะเลใหม่ เส้นทางตะวันตกของซื่อหยวนเพื่อขยับขยายประสิทธิภาพของห่วงโซ่อุปทานในภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี